เอาละฮะนี่เพิ่นว่าบุญในบุญบุญหน่อยบุญใหญ่บุญไกลบุญกาบุญสลองสลาบุญปันเขากี้ดอกบุญผีกินน้ำแล้วเพิ่นว่าบุญขาดบุญทำบุญพ่อบุญแม่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเมื่อนี้เพิ่นได้สร้างน้ำทำบุญขึ้นมาหมายความว่าเมื่อนี้เพิ่นได้สร้างน้ำทำบุญอันเป็นบุญที่มงคล อ่าเป็นบุญที่คุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพของเฮามีจิตใจเหลี่ยมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา จังได้บวชลูกบวชหลานเฮ็ดตามเหตุเกตตามพ้องถือว่าบุญผู้ขาหลายสายหมอแค้นยาวจังไหนมาห่วมกองบุญขันมาหอดแล้วจังสี่จังขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไป ทั้งเจ้าขุนมนนายข้าราชการพลเรือนพ่อค้าแม่ขายฉันขอรายงานตัวรอกเสือว่าพวงพัน บ้านฉันอยู่ซื้อว่าบ้านโศกแสงขึ้นตำบลกอแก้วอำเภอเสลภูมิขั้นจังหวัดร้อยเอ็ดให้เจ้าเบ็ดไปใส่มาลำให้ทันทีอยากเด้อพ่ออยากเด้อเมียอยากได้หมอลำดีเชิญเจ้าไปติดต่อ มาฟัง ได้ โอ ละนอ พี่น้องไม่บ้านหัวอ่างเฮาเนี่ย เอาละฮะนี่หมายความว่าเมื่อได้ก้าวขึ้นห่านดอกเดินผ่านคนฟังพ่อแต่ถึงเวทีที่สถานรับรองมีคนมองนำคนว่าหลายคนแตกตื่นเสียงตบมือเบิ่นเบิ่นดอกเซลห้องพองโฮการแต่งตัวละกะโกสมกัทนาเนึกสมเกียรติกับศรัทธาผู้ประดำไปจ้างพี่กับนางบันในขึ้นเวทีขาดกูสองคนมาต่อสู่ไปกันเทแรนนอนอดใจให้น้อยนี่อย่าอ่อนคุณพอศรัทธาขอเวลาเดียวเดียวข่าวเข้าบ้านแล้วก็ตะฟังก่อนแกไปคำเปแก่ต่อโชคดีน้อจังพอมาลำกาเก่งการพวกสัตว์ท่ายานยานคิดว่าสิกินจาบ่น่าแม่นหาแนวเดียวตักตะเงินกับไตวังเอาเสียงนำด้วยไผดีมีสื่อไผละสิบ่อยากลือขั้นเฮาเฮ็ดเล่นเล่นสิดีไรจังไหน บ่เพื่อนใดบ่ได้แล้วแต่ผู้เรียนเห็นผู้ใดทรงจำหนีมันรู้พ่อใดติดค่านั้นธรรมดาหมอลำดอกสิได้สุขขอว่าความรู้ทั่วไปขอรับประกาศบอกไปสากลเด้อตาหาฉันผิดฉันข้ายาดาฉันถึงห่านการละที่เรียนความรู้กูสอนคนละบอนเสเบาเพื่อนก่อนยังว่าท่านใดดอกบ่ได้ได้ซ้ำใดหาฉันแก่บ่ได้ก็จะว่าฉันยอมบางที่เขาติดฉันผาดไปลืมแก่พวกสัตว์ท่าก็จะแง่ซอแซ่เอิดดาว่าปเตมารับรองบ่ได้มาลำสู่แข่งกันพี่ชายเอ้ยหรือว่าเอ้ยเอ้ยอาชี มาทั้งเจ้านั้นจะสิคิดแนวใดลำไปไผไปมันบ่แก้วพันถามสอพวกสัตว์ท่ากันโหสินทานบุญบาปสัตตังเทียงมันบาดีเร็วจังทานบอกพี่น้องเพื่อนบ้านญาติมิตรวงศาหาแนวกินแนวท่านคำขึ้นบ่ยืนยังบ่มีหยังหาไว้ปัจจัยท่านทอดพี่น้องมาความต่อยังให้เปิ้นกินสัทธาเป็นดินดินสัทธาเป็นดินดินคุกขวาละขวาหาทั้งหวานยาท่านางหมากผู้ของเขียวทั้งของหวานของเปรี้ยวหามาคุบโคก็ต้มสาโกแวตาบาดจัดตามไปนำให้ทรงเถอะไปนำให้ทรงเถอะ เอาหันนี้เมื่อเด่นได้เลิกลำมือแม่ละวันดีตรงลาสีสงเคาะแม่นยามเด่นได้มหาใจเด่นด้วยตัวปอนยามถือกะตะเลิกถือสาบารอยลำแม่นยามสัทธาเตรียมข้าวน้ำสัทธาเตรียมข้าวน้ำมาตอนรับปานใสตามหลักประเพณีไทยเหตุกองเดิมเขาเจ้าผู้สาวผู้เฒ่ามาถามข่าวถามข่าวถามข่าวข่าวเล็กหน่อยพอเราแรงเล่าแนวต่างคนต่างเปล่าเกี่ยวใส่เวลากินข้าวป่าอาหารในว่าท่านตกท้องได้ยินเสียงคนน้องว่าจ่าเอินใส่ว่าหมอลำอยู่ใส่สั่งมาโดนกันดอกบะไดเดจะเสียลำผู้ละจังหนึ่งนาซ้ำว่าเอาเปรียบสันทาบอกมันมาไว้ไว้ไหลให้ลงมาห่านพวกกหลานเขาง่วงอยู่นอนดูบ่จะมาลำกันดอกสิแพงใบเหตุจังกินข้าวแล้วกันตาละเลิกขอดโควาเอาไข่มาย่อยกใส่หัวเพียงเก่าว่านะโมเป็นข้าวสามที่เพิ่นสั่งหมอลำเสร็จเลือนยังเสียงโคศกเพิ่นเดินหลายครั้งเป่าเตือนยกไข่โอละกะเมียนเจ็บใส่ในกระเป๋าเอาสุดลำมาสุบใส่สมลงเท่าบ่หัวซาคนเบานาฬิกากาดก็ใส่สอยใส่ก็กระจุกเงงเมืองแล้วตาแป่งแตงผมพ่อเสร็จแล้วละกะกุมขอสองทางเดินคนดอกพอคนดอกแม่ละกะหลายเหลือเกินนางหัวทางมานทางบ้านบัดที่มาถึงอ่านเวทีดีเด่นผู้ว่าท่านใดเห็นนี่ล่ะค่ะพี่น้องพวกพันหน่อยเจือเอาพวกพันหน่อยเจือเอา โจสะก่อนหมอแค้น เออบางหันแม่นฟังล้ำบัดนี้หันมาฟังเบาสะก่อนน้อยาเท่าน้อ โอ้ยเหลียวไปสมมีตะลุนเดียวแท่น้อมางามปันแนวมอนแท่น้อแม่เอ้ย <laughs> เอาเพียงกันสับหลับกันยังว่าอ่ะเออก้อนอื่นก้อนไก่บัดนี้ว่าละแลกแหกบานผ่านไปว่าละที่สองต่อรองกันเข้ามาบัดนี้ก้อนอื่นก้อนไก่สิบนิ้วของผู้ขาสาวพวงพันเสียงเล่ไล่มาเมื่อนี้มาขอกราบขอไหวยกเสเก่าเท่าใส่หัวสิบนิ้วน้อยๆของผู้ขาขอไหวไหวหยังไหวเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าซองเจ้าผู้บ่เฮสักลักบ้านลักเมืองสิ่งใดที่หูบ่หูตาบ่เห็นลูกหลานทั้งหลายเดินทางมาไกลเนาะแม่เนาะมาขอเปิงบุญญาบารมีปู่ตายาบ้านอย่าได้ตื่มอย่าได้ทวงแล้วไหวเจ้าที่เจ้าฐานแล้วไหว คุณพ่อคุณ พ่อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาคุณแม่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาไหวพ่อบ้านประธานเมืองบ่ว่าสิเป็นพ่อนายกก็ดีพ่อกำนันก็ดีพ่อผู้ใหญ่ก็ดีท่ายกท่ายิกาพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอาอาป้าลุงสูงต่ำลูกเล็กเด็กแดงผู้บ่าวผู้สาวไหวไปเบิดสุกรรมสุแก่ละเนาะพ่อเนาะธรรมดาเพิ่นว่าเป็นคนไทยนับถือศาสนาพุทธไปมาล่าไหวเพิ่นว่าจะสั่นไหวพ่อไหวแม่ไหวเพื่อความสลางพังผาดหาลังเถื่อนลำบ่มวนนวดหูเออสิบบานซาหาบานลืออยู่ดอกแม่เออซาว่าลำดับลำดีอีพ่ออีแม่ของเฮาเจ้าภาพเจ้าศรัทธากะจังได้โทรศัพท์ไปหาสาวพวงพันเจ้านาคเอ็มกะจังได้ติดต่อไปหาว่าจ้างเนาะแต่ว่ามาเมื่อนี้บ่รับรองห้องโตหาลังเถื่อบ่สมมงสมหมายเด้อแม่เด้อหมอลำนี่เพิ่นว่าอาศัยเสียงเพิ่นว่าเจ้าสั่นเอออาศัยเสียงคันเมื่อใดเสียงไห้ย่อยให้กะไข่แน่คันเมื่อใดเสียงบ่ให้โอ้ยลำใด กะบ่ดัง ให้สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องสังเกตเบิ่งข้อกับบ่แม่นข้อเหล็กข้อขางแม่นบ่พี่ เออมันข้อหนังธรรมดาเด้นี่ หน้าก็ไม่ใช่หน้าเรา อยู่ในตนโตนี่บ่แม่นของเฮาจักกันจักแนวของสังขาร หน้าก็บ่แม่นหน้าเฮาเอิ่นว่าหน้าผาก ข้อก็บ่แม่นข้อคนเอิ่นว่าคอหอยแขนก็บ่แม่นแขนคนเขาเอิ่นว่าแขนศอกตั้งแต่ท้องก็บ่แม่นท้องคนเขาเอิ่นว่าท้องน้อย ท้องน้อย ท้องน้อยเอามันมาคือลึงมือแทละบักเนี่ย เออ
บ่เป็นหยังดอกพวงพัน เจ้าสิจับใส่บายใส่ข่อยกับบ่ว่าคันอยุเทิงหันคนนี้อยุเทิงหันข่อยเอิ้นว่าสินแสดง เจ้าสิบายแขนบายขาบายใส่ข่อยกับบ่ว่าบายห้ำข่อยกับบ่ว่าอยุเทิงหันนี่ข่อยถือว่าเป็นการแสดงถ้าเจ้าบายถือค่อยข่อยแข็งก็ถือว่ามีแหงนำกันไปเลย
ไม่เป็นไร บ่แม่นของเจ้าดอกจะไปแพงเถอะเนาะศาสตร์บ่มีค่าพ่อสลึงดอกซุ่มขี้ขาเงินตืมเนี่ย เออเป็นใบหำเหรียญตังใบลูกโป่งกับใบได้เบิดขึ้นละประเภทคอยกระไดเออเพราะว่ามันบ่แม่นของคนเฮาเนาะแม่ใหญ่เนาะของสังขารสังเกตเบิ่งจังสีบ่แม่นข้อเล็กข้อขางตั้งแต่ข้อละข้างตีไหลกะยังแตกเพราะฉะนั้นผู้ข้าจังขอออกโตก็พอกับแม่พี่น้องบ้านเฮาก็เป็นยังบุญอยู่ตัวละแม่เออลำมาตั้งแต่กฐิน จนว่ากระทังมาบาดนี่กะไข่อยู่เป็นยังบุญอยู่ข้อกระไดบ่แหบบ่เจ้ากะถือว่ามาบุญอีแม่เฮาเนาะกะเป็นยังบุญอยู่เด้อคุณแม่เฮากะไดเออถือว่าเมื่อนี้มาเป็นลูกเป็นเต้าเป็นลูกในบ้านบ้านในกระถางกะแล้วกันออกโตกะพอกะแม่พี่น้องบ้านเฮาคือเจ้าว่านั่นละบางมือก็ดีบางมือก็ซัวเพราะว่าคนเฮานี่เพิ่นว่ามักบ่คือกันเออเอาใจคนนี่เพิ่นว่ามันยากตัวพ่อใหญ่ แม่นบ่ผู้จังหนึ่งมักฟังล่ำผู้จังหนึ่งมักฟังเพลงเพราะฉะนั้นถือว่านานาจิตตังตั้งจะสังเกตเบิ้งว่าติเจ้าว่าเออบ่ว่าแต่มักย่ำล่ำเด้ย่ำกินเขาคักคักกะมักบ่คือกันว่าดีผู้จังหนึ่งมักต้มผู้จังหนึ่งมักแกงผู้จังหนึ่งมักซอยสีห่างๆใส่เลือดแดงแดงผู้หนึ่งมักย่ำเศร้าผู้หนึ่งมักย่ำแรงบัดเวลามันแข็งกลางเว้นกะบ่ว่าแม่นบ่ผู้บ่าวเสียลาย แม่นบ่ผู้บ่าวเสียสีสมมือ คอยว่าแม่นผู้บ่าวฝรั่ง อ่ะถือว่าเมื่อนี้ออกตูก็พอก็เมียพี่น้องบ้านเฮาเนาะเพราะฉะนั้นเมื่อนี้มักบ่คือกันเป็นจังไดคนเฮาบาดเนี่ยเจ้าภาพเมื่อนี้เพิ่นมักหยังมักสร้างน้ำทำบุญอีแม่เฮาก็ได้บัดนี้ผู้ข้าขอเว้าอวยใส่กองบุญสะก่อนเนาะเพื่อเป็นเกียรติให้แก่เจ้านาคเพื่อเป็นเกียรติให้แก่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเมื่อนี้ก่อนสิมวนก่อนสิทานศีลภาวนาตั้งเกิดเป็นผลบุญเพราะฉะนั้นคนเฮาเกิดขึ้นมาแล้วต้องหูจักการสร้างน้ำทำบุญบุญเป็นจังไดบาปเป็นจังไดอนิจจังสังขารเป็นจังไดบัดนี้ไปบัดนี้ยาวสะก่อนเฮา อาเตรียมตัวเด้อจักหน่อยสิผ้ามวน <laughs> เอาให้จบให้ผู้เฒ่าให้มันให้ให้ให้ตามคิวสักก่อนเนาะ เอาอันนี้แม่เอ้ยแม่ก็เมื่อเด่นแล้วเนี่ยพวกสัตว์เท้าบุญสั่งก็พวกคุณแม่พวกคุณพ่อสั่งนำทำบุญสละตนทุนปัจจัยหลายบาทพร้อมกันด้วยพวกกาพี่น้องวงสายมิไหลหน้าหลายตาพร้อมฝูงพร้อมโมจางนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อจางนั่นเด้อหมอลำหนึ่งคู่หนึ่งคู่ย่างซื้อเสียงดังก็จะไก่คนฟังเสียบกันกันมวนกันมวนสันลาซับไหลส่วนถูกกลางปัจจัยทั้งข้างนอกทั้งข้างในด้วยความเป็นห่วงเพื่อนั่นแล้วให้ผมจากปวงจากปวงวัฏฏะสงสารจะไปปณิพานตัดทางสร้างก่อมีด้านเด้อสัทธาตั้งโตเหลี่ยมใสใจจริงทั้งหลับหัวใจพูนยิ่งศรัทธาเจ้าภาพเมื่อนี่ฉันขอกราบนบนอบวันท่าเด้อจางจะมาเสพงานซอยโมตลอดหอดทั้งคู่ละทั้งหญิงทั้งชายจ้างดอกพอกะจ้างย่างหลายศรัทธาการแก่จ้างบ่อลำสันเนเครื่องทำไฟสันเนทั้งปัจจัยทายทานสันเนละจะแม่นเบิดหลายเป็นบ่เสียหลายเป็นท่านบอนจุมผลพันลาสินทานสินน้ำไปเป็นหุ่มกุมเหลี่ยมเทียมตัวบ่ได้เมิดได้มัวเศร้ามองจากกลางจากจางตันหลอดหอดย้ำยางน้ำยังย้ำยืนย้ำกลางคำย้ำกลางขึ้นแก่งตามาเศร้าบ่ได้โศกเศร้าห่อนทุกกุกใจ เอาอันนี้ฟังเด้อเจ้าคุณพ่อสัทธาฟังเด้อเจ้าคุณแม่สัทธามนุษย์ชาติเกิดมาใจดินกินเขาสันลูบรวมความเบาเรียกว่าคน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 ว่ามีตัวมีตัวมาร่างกายได้อย่างผิดนั้นเด้อแต่ว่ามันต่างผิดยังเด้อชายนอกจากนั้นบ่ผิดแปลกกันหลายรวมความใจแต่พระองค์จึงตรัสไว้ว่ามนุษย์ใจสูงสังขารค่อยปรับผู้ไปเลี้ยงดูสู้สวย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 ต้องมีเจ็บมีป่วยมีเฒ่ามีตายบ่ละบ่ยิ่งเหลือใช้ใจเป็นทางนั้นส่วนละพอยิ่งเพื่อนปั้นให้เกิดโยนี่เกิดนมเกิดปีเอินกันโตเมียส่วนผลซ้ายไปแต่งใบเน่เรียกคำเรียกจ้อยแข็งขึ้นมากะโอ้ยอยากซ้ำอยากเสพพระองค์จึงสั่งเก็บใส่ได้วันกันได้ตอกพระบาคารมีแห่งแข่งทางลุกขึ้นมากำฟังขุบกวงหัวด่วนเลนนั่นแล้วไปหัวไปสวนหาแนวหยัดยอยากปันไหนกับบ่อยู่ได้พร้อมวันมือแรงมาตอกกะละไว้ปานนกจอกเกินบายากสะดอกมนุษย์คนเฮาบ่มีทางสินเศร้าเอ็ดเนี่ยว่าเร็วนี่ยากนั่นล่ะเอาสานอพี่อยากนักอยากตามมนุษย์ชาติเกิดมาแสนทุกข์แสนยากหาเลี้ยงทองหาเลี้ยงปากซ้ำหอดมือตายเบิดต้มแล้วว่าตายห้ามกันละไปป่าไปป่าไปป่าให้น้ำกันปั่นมาละบ่มีแนวคือนอนท้องไข่ลือตาโกนจากปากไผมาถามบอมปากคำขึ้นก้องฟ้อนเก้าไอสัตว์กับหมอนเพื่อนเดียวกับบ่จม เออ ไปเสียดน้ำซะก่อน น้ำเจ้าไหนมาหลายแท้ เออเอาอันนี้ถือว่าเป็นกติกตังให้เจ้าภาพเนาะก่อนสิลงก่อนสิผ้ามวลในยกนี่สิลงแบบนิทุ่มนิท่านจะเป็นเอาใจผู้เฒ่าแล้วสิเอาใจผู้นุ่มเนาะการลองการล่ำเด้อบัดนี้เด้อปรึกษากันซะก่อนเออเจ้าก็คือกันข่อยก็คือกันธรรมดาแล้วเนาะพอเนาะปรึกษากันซะก่อนไปให้สร้างยังให้งามเพิ่นว่าจังสั่นให้ควายไปควายมานออยากฆ่าจังสิบ่ตำเจ้าเด้อสมพงษ์เด้อเตือนกันไว้ธรรมดาล่ะเนาะอายเนาะอาศัยกันให้คอยไปคอยมาน้อยากฆ่าจังสิบ่ตำเจ้าคำโบราณเพิ่นกล่าวไว้เพิ่นว่ากันหูว่าดอกยางโลนอย่าเป่าขี้แห้งหลายย่านรถไปเสียหลักระเบิดตอนทางโค้งหูว่าหำตูตนอย่าใส่ส่งขาฟิตมันสิบังขับหำบัดนางลงถึงแปนหูว่าของโตสัญญาเอามีอาดากแอกจ้อยจีถือดากงำโบราณเท่าว่าบ่ดีคันหูว่าของโตลุยอย่าคุยว่าของขังเขาสิเอาปืนยิงทดลองตายจอยมีเหล็กไหลคือข่อยจังคุยโวอวดแม่นยิงถือกับบ่ยานแทงเข้ากับบ่ตาย แม่นบ่แม่ยาเฒ่า เออเห็นว่าข่อยผู้น้อยเนี่ยข่อยกับบ่ยานก็แล้วกันเด้อข่อยมีเหล็กไหลน้ำเจ้าของ
ซ้ำพ่อก่อยห่อนเด้อ อยู่ไก่เล็กไหลปวดที่ไหนบ่นี่ ก็อยากเห็น
มันอยู่ใส่เหล็กไหล โอ้อยู่ในถ้ำโอ้ โอ้โถโถโถของเจ้ามีเหล็กไหล ข่อยก็มีเหล็กคือกันแต่ว่าของข่อยบ่แม่นเหล็กไหล เหล็กไหลนี่ปืนยิงบ่เข้ามีดฟันบ่เข้าแม่นบ่ เจ้าหูจักบ่แนวปราบเหล็กไหลเจ้าหูจักบ่ว่าแม่นหยัง แนวมันสีเข่ามีแต่เหล็กซี่อย่างเดียว มือนี่ข่อยเอาเหล็กซี่มาแท่งเหล็กไหลอย่างเดียวเหมือน
บ่เป็นหยัง เออแท่งกะแท่งมาโหลดบ่ว่า เออแต่ว่าแท่งให้มันถือมองกันแล้วกันเด้อเออนี่รับถือว่าเตือนกันไว้แม่นบ่อยากเห็นอยู่แม่นบ่ อยากเห็นอยู่ติ
เฮ็ดอะไรสิเห็นหัวหน้า
เอายันอยากเห็นก็บ่ยาก เออให้ถือว่าอาศัยว่ามานำกันคันแม่นผู้อื่นข่อยบ่เห็นเด้ คันผู้เจ้าอยากเห็นก็บ่ยากพากันไหว้จักถามเถื่อสะก่อน ก้มกราบไหว้จักสามเถื่อสะก่อนปากทำมันจะค่อยสิเปิด
จังไดแล้วเขาสิได้เบิ่งบัดนี้ที่มีวาสนาได้เบิ่งเหล็กไหลบ่เอาจังสี่สะพวงพันไปเฮ็ดจังใดข่อยก็สิเฮ็ดแต่ว่าให้ข่อยขอขอขี่มันจังหน่อยนี่พอได้มาอมแก้ปวดแขวจังดอก
เออเอาบ่เป็นหยังเออเจ้าปวดแขวก็กสิให้คือกัน มันดีอยู่ตัวล่ะบ่เสียไปถามพ่อใหญ่เฒ่าๆเล่นบักกับแกบโลดน่ะ
เอานี่
เออปวดย่ำไหนมาขอย่ำนั่นกันยังวะแต่ว่าใส่ดูหลายแขวเลยขูซ้ำไม่ใหญ่
มันมันซ้ำจอยเกี่ยวออก
เอามันหอนเนาะธรรมดาละอะอันนี้ความเบาเหรียญเสือสร้างกับบ่พ่อนะแม่ใหญ่เนาะบัดนี้คอยสิลงสะก่อนในยกนี่ลงแบบนิทมนิทานบัดนั้นสลับซับเพลงให้คนหนุ่มเฮาตบทายก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เอาตอนไหนบัดนี้ยิบยกเอานิทานวรรณคดีโลกให้เจ้าเป็นท้าวสีทนเด้อ บื้อท้าวสีทน หน้าผากท้าวสีทน หน้าผากก็ได้มาคือจัง เปิ้นเวินเห็นก็เอิ้นหน้าผากเป็นเอียดต้น เออแม่นอยู่ <laughs> กับบ่ว่าดอกว่าหน้าสีทนข้อหอยสีทนบักเห็บหมาเท้าสีทนท้องใหญ่ท้องน้อยไต่ลงมานี่มันเท้าคน <laughs> เออหน้ามโนลาคอมโนลา แขนมโนลา หางมโนลา แต่ว่าเมื่อนี้บ่เอามาหางยาวปานใดได้แม่เอามาพ่อได้ทุบตานี่ละ ผู้ใดอยากเห็นหางมโนลากะยับเข้ามาไกลๆเด้อเสียข้อขาวน่ะ ซองมับซองแมบอยากเห็นหางมโนลาติ <laughs> วันนี้เอาตอนใดตอนนั่งมโนลามาอยู่น้ำปูน้ำยาแล้วผ่านบุญได้ของมาถวายเป็นนั่งลูกนั่งเมียท้าวสีทนอยู่น้ำท้าวสีทนด้วยความหักความแพงแต่ว่าขาดแม่ใหญ่เอ้ยขาดแต่แทนเนียนแต่ฟ้า บุญกรรมนางมโนลาตาแต่งไว้แต่ศาสตร์ปังกรจำเป็นก็ต้องได้หนีจากกันบัดนี้เป็นเพราะกรรมเพราะเวรบัดนี้แม่ใหญ่ก่อนสิได้หนีจากกันแบบนี้ปู่ย่าสิขามโนลาอาศัยว่าท้าวสีทนเนี่ยไปสู่รบสงครามจะได้เครียดให้ลูกไผ่แต่ว่าปากบ่ได้เพราะว่าลูกชายมักก็เลยงำไปเออกันต้องมีโอกาสจักมือใดมือหนึ่งพอดีท้าวสีทนไปสู่รบสงครามก็เลยสิขานั่งมโนลาบูชายันมโนลาได้ยินข่าวเออว่าปูญาสิขาบูชายันก็เลยขอปูขอยาคันสิตายอีหลีคันสิขาอีหลีมโนลากะบว่าขอแต่ให้มโนลาได้ฟอนได้แอนได้ใส่ปีกใส่หางได้ใส่แหวนใส่สอยเครื่องทรงของนางมโนลาพ่อได้ฟอนได้แอนให้ปูให้ยาบึงเป็นครั้งสุดท้ายตายนางมโนลากะบว่าตัวละยายาก็เลยหลงเสือลูกไผ่ซะในบัดนี้เลยเอาปีกเอาหางให้นางมโนลาพ่อได้ปีกได้หางแล้วสิฟ้อนสิแอนจังไหนสิสั่งปูสั่งยาจังไดบัดนี้ไปฟังนิทานสะก่อนบัดนี้ไป เอาวันนี้จักกะลงนางลามาโนลาหน่อยนาดเสียสะอาดนี่แม่นญาติเยี่ยมญาติจะไปห้ามเหลี่ยมดังทองนั่งได้ภาคพี่น้องไก่ห่างพงเงินเมืองบินดลมันดาจากมานานแล้วอยู่กับปายากาแก้วเป่งกะละบันยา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 สีทนผ่านพี่เจ้าไก่ขาหานครพอรานแล้วว่าเกิดเดือดร้อนสู่รบสงครามส่วนว่าโนรางามอยู่คอยทางบ้านเข้านั้นอาจกาเจ้าฟังคำสาบซอบามันโนราดน้อยขวางมากะเลเมืองยาดานแล้วสิจับสวยเรื่องสวยเหลือตะบายหมูผีแทนอีกประมาณเจ็ดวันสัพหันนางนองนางหลักก็ก้องฟังเรื่องเศร้าเมืองสืบทราบกาดมันเด้อปะนมนอบนอมนอบนอบาทินเท่ายาญายาเอ้ยยาสิข้าลูกไผ่บาคักเน่จริงจังนางกะสิขอลำแพนแอนกว่าละหน่วยไทยบังบ้ายายคงให้ลำแพนละฟอนเอ็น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 นางขอสอยขอแหวนป่ารับทรงแข็งอีของเก่าคู่นางสวมปีกเร็วสวมปีกเร็วกลางปีกพื้อห่างส่วนวาโน ลานางเอ็นไข่กระเลยผลนางมโน ลาย้อนย่อพระก่อนลอนยายายชลาบ่หูข้าในเลยจะเลี้ยงคุณบนละสามครั้ง บนละสามครั้งละฟอนเอ็นเจ้าเพนนางวางจังหวะลิลาท่าทางขันหลวงโลพอแต่สมมโนแล้วบนเวียนอยู่สามเหล่ายายชลาญาเท่าเลยเบาเสือนั่งดู
มันบ่เฮ็ดจังซี่เขาบ่ได้เข้า
เออ ไปเสียดน้ำซะก่อน น้ำเจ้าไหนมาหลายแท้ เออเอาอันนี้ถือว่าเป็นกติกะตังให้เจ้าภาพเนาะก่อนสิลงก่อนสิผ้ามวนในยกนี่สิลงแบบนิทุ่มนิท่านจะเป็นเอาใจผู้เฒ่าแล้วสิเอาใจผู้นุ่มเนาะการลองการล่ำเด้อบัดนี้เด้อปรึกษากันซะก่อนเออเจ้าก็คือกันข่อยก็คือกันธรรมดาแล้วเนาะพอเนาะปรึกษากันซะก่อนไปให้สร้างยางให้งามเพื่อนว่าจังสั่นให้ควายไปควายมานออยากฆ่าจังสิบ่ตำเจ้าเด้อสมพงษ์เด้อเตือนกันไว้ธรรมดาล่ะเนาะอายเนาะอาศัยกันให้คอยไปคอยมานอยากฆ่าจังสิบ่ตำเจ้าคำโบราณเพิ่นกล่าวไว้เพิ่นว่ากันหูว่าดอกยางโลนอย่าเป่าขี้แห้งหลายย่านรถไปเสียหลักระเบิดตอนทางโค้งหูว่าหำตูตนอย่าใส่ส่งขาฟิตมันสิบังขับหำบัดนางลงถึงแปนหูว่าของโตสัญญาเอามีอาดักแอกจ้อยจีถือดากงำโบราณเท่าว่าบ่ดี คันหูว่าของตูลุยอยากคุยว่าของขังเขาสิเอาปืนยิงทดลองตายจอยมีเหล็กไหลคือข่อยจังคุยโวอวดแม่นยิงถือกับบ่ยานแทงเข้ากับบ่ตาย แม่นบ่แม่ยาเฒ่า
หัวหน้ามี
เออเห็นว่าข่อยผู้น้อยเนี่ยข่อยกับบ่ยานก็แล้วกันเด้อข่อยมีเหล็กไหลน้ำเจ้าของ
จำพ่อก่อยห่อนเด้อ อยู่ไก่เล็กไหลปวดที่ไหนบ่นี่ ก็อยากเห็น
มันอยู่ใส่เหล็กไหล โอ้อยู่ในถ้ำโอ้ โอ้โถโถโถของเจ้ามีเหล็กไหล ข่อยก็มีเหล็กคือกันแต่ว่าของข่อยบ่แม่นเหล็กไหล เหล็กไหลนี่ปืนยิงบ่เข้ามีดฟันบ่เข้าแม่นบ่ เจ้าหูจักบ่แนวปราบเหล็กไหลเจ้าหูจักบ่ว่าแม่นหยัง แนวมันสิเข้ามีแต่เหล็กซี่อย่างเดียว มื้อนี้ข่อยเอาเหล็กซี่มาแทงเหล็กไหลอย่างเดียวมื้อนี้
บ่เป็นหยัง เออแท่งกับแท่งมาโหลดบ่ว่า เออแต่ว่าแท่งให้มันถือมองกันแล้วกันเด้อเออนี่รับถือว่าเตือนกันไว้แม่นบ่อยากเห็นอยู่แม่นบ่ อยากเห็นอยู่ติ
เฮ็ดอะไรสิเห็นหัวหน้า
เอายันอยากเห็นก็บ่ยาก เออให้ถือว่าอาศัยว่ามานำกันคันแม่นผู้อื่นข่อยบ่เห็นเด้ คันผู้เจ้าอยากเห็นก็บ่ยากพากันไหว้จักถามเถื่อสะกอน ก้มกราบไหว้จักสามเถื่อสะกอนปากทำมันจะค่อยสิเปิด
จังไดแล้วเฮาสิได้เบิ่งบัดนี้ที่มีวาสนาได้เบิ่งเหล็กไหลบ่เอาจังซี่สะพวงพันไป เฮ็ดจังใดข่อยก็สิเฮ็ดแต่ว่าให้ข่อยขอขอขี่มันจังหน่อยนี่พอได้มาอมแก้ปวดแขวจังดอก
เออเอาบ่เป็นหยังเออเจ้าปวดแขวก็กสิให้คือกัน มันดีอยู่ตัวล่ะบ่เสียไปถามพ่อใหญ่เฒ่าๆเล่นบักกับแกบโลดน่ะเออปวดย่ำไหนมาขอย่ำนั่นกันยังว่าแต่ว่าใส่ดูหลายแขวเลยขูซ้ำไม่